สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผมและพวกเรา MAXGAMING นะครับ โอเค Make it snappy ปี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 ถุย ไม่ใช่ โอเค Make it snappy นั่นเองก็คือฉลามตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งอัปเดตมา โอ้ย เดี๋ยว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 ไอไอไอรีบกด รีบกด แป๊บแป๊บแป๊บเราแป๊บ มันเป็นอะไรกันอ๋อ ให้เลือกบัญชี MAXGAMING Welcome โอเค ไป รอแป๊บหนึ่งนะครับกำลังโหลดโปรไฟล์อยู่นะครับค่อนข้างช้านิดนึงนะมาแล้ว นะครับผมตัวนี้ผมก็ได้เล่นเก็บมาประมาณสามร้อยสี่สิบสี่เดือนนะครับโอเค เป็นเวลาที่ค่อนข้างยาวนานนะผมก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น นี่แหละครับ มิสเตอร์ Snappy โมชาชาเอ้ยไม่ใช่โมชาชูลัชนะครับ เล่นเก็บไอ้นี่ไปด้วยเลยอ่าโอเคของที่เหลือผมก็ใส่ไว้เรียบครบเรียบร้อยนะมีลูกมีหลานมี อะไรก็ว่ากันไปนะครับสังเกตได้ว่าลูกเนี่ยค่อนข้างที่ดีจะเอาตัวไหนดีครับตัวนี้ดีกว่าสีทองจะสวยกว่าเยอะเลยแล้วก็เปล่งปลั่งเรืองแสงนะครับถุย <laughs> ไปดีกว่าป้า let's go โอเคไม่มีอะไรมากนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายสุดนะครับแล้วก็เก็บเงินง่ายมากครับ แค่ฆ่าปลาตัวเดียวก็ได้เงินได้หลายบาทแล้ว Hi let's go กบมาก็คูณสี่เลยคูณคูณหลายหลายคูณเลยเว้ยโอ้โหโอ้โหเป็นบอยแบนด์ครับแม่แม่ครับ โอ้โหวันนี้สุดยอดครับ โอ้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 แหม่ว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำหนีแล้วครับ บ้า เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เสียงเรือ ไม่ไม่พังทีวะ โอ้ย ใครให้ใครให้บินเหนือคำฟ้าใครให้บินคำฟ้าใครให้ยินคำฟ้า ไม่คำฟ้าไม่สวยนะเอ้ยใครยี่ห้าวะใครยี่ห้าใครยี่ห้า ไหนใครยี่ห้าไหนใครยี่ห้านี่นกนกนกไอ้พังก็พังเรืออยู่บนเรือก็ตายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตายได้หมดครับไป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  let's go เอาตันแล้วเวรกรรมแม่เจ้าไปไปไป let's go ตอนนี้ครับความสามารถพิเศษก็คือสามารถกินระเบิดกินระเบิดอะไรก็ได้นะครับ กินอะไรก็ได้นะครับตอนนี้สามารถกินอะไรก็ได้จะกินข้าวกินกินอะไรก็ได้โอ้โหโอ้โหไปหมดเลยครับตอนนี้ ไปหมดเลยสกอร์เก้าหมื่น ไปไป let's go ตาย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 หลบหนีกันเร็ววิ่งหนีเร็ววิ่งหนีเร็ว อะไรครับเมกาโลดอนเหรออะไรครับอะไรครับนี่พังพังเรือสามแสนแล้วครับตอนนี้สกอร์พุ่งปีพุ่งปีครับคูณเก้าหกแล้วครับคูณเก้าหกแล้วครับไงล่ะครับ ห้าแสนแล้วครับตอนนี้สกอร์พุ่งปีพุ่งปีเลยครับ โอ้ยเอ้ยอะไรวะไม่กวนกวนกวนดีนัก ไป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  let's go let's go ไอ้กินแม่งเลยโอเคไปเลยไปเลยครับไปเลยครับโอเคกินเลยกินเลยเราไม่ยอมแพ้ครับเราไม่ยอมแพ้ใครมาก็กินทั้งหมดเลยครับเราไม่กลัวมันครับเราเป็นปลาฉลามที่แสนดีกินคนทุกคน โอ้ยเนี่ยเนี่ยอะไรวะเนี่ยไปกับมันดีกว่าไปเร็ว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 แมว เฟเฟ่มาเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันมีคนด้วยเว้ย ผมไม่ได้ทิมหอกใส่ ยอดเลย อะไรครับ งอ ว้าวสวัสดีครับเพื่อนยาก ไปขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเอ้ยเจอน้องเพนกวินว่ะ เฮ้ยครูรันครูรันครูรัน กินเร็ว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  โหไม่มีอะไรกินเลย กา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 กตายหมดแล้วจ้า นกเพนกวินก็ตายได้นะจ้าไม่ต้องกลัวพี่กินหมดแหละโย ไปเลยไปเลย let's go กินมันกินมัน โอ้ยโอ้ยตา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 ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหว้าว แป๊บเดียวเก้าแสนแล้วโอ้โหหายไปหายวับไปกับตาครับ ตอนนี้นะครับทุกคนกำลังโดนฉลามกินนะฮะอย่างโหดและก็เมามันโอ้โหโคลันเลย ล้านแล้วครับตอนนี้สกอร์ผมถึงล้านแล้วครับเย่เฟเฟ่อย่างกับบอยแบนด์ใช่ไหมครับยาก ใครจะเล่นใครจะไฟอะไรกับผมก็เล่นไฟได้เลยนะครับ ตอนนี้สกอร์ทุกคนอยู่ที่ล้านหมดแล้วนะครับไม่ต้องกลัวอะไร ล้านสี่ครับตอนนี้สกอร์นำสูงสุด เฮ้ยใครอยู่ข้างบนวะน่ะ สวัสดีครับโอ้โหโอ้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  พังครับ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  พังครับพังครับอะไรเล่นอะไรกันเนี่ยเอออย่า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  ฉลามมันติดหนวดฉลามลุงหนวดฉลามลุงหนวด ฉลามลุงหนวดฉลามฉลามลุงหนวดครับอย่าอย่าทิ่มหอกทิ่มหอก ฉลามลุงหนวดฉลามฉลามลุงหนวดครับฉลามลุงหนวดตอนนี้ฉลามลุงหนวด ลุงหนวดฉลามครับลุงหนวดฉลาม หมดแล้วไม่มีแล้วครับตอนนี้เรากินได้ทุกอย่างครับ คูรันครับตอนนี้คูรันเลย คูณเก้าสิบหกนะครับ ไม่เห็นมีอะไรให้กินเลยวะนั่นๆเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตัวสามล้านนะตอนนี้สกอร์ผมนำสุดแล้ว สามล้านแล้วโอเค โอ้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะ เรากินไม่ได้เหรอ โอ้ยชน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  ไปเร็วหนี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 โว้ยหนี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  ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยไม่รอแล้วไม่รอแล้วไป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 แล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ผมไม่รอใครแล้วเอ้ยตาปลาเพชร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  เฟ่กันล่ะ ตอนนี้คนบนโลกหมดแล้ว ไม่มีเพนกวินหรือคนบนโลกอีกต่อไปแล้วตอนนี้ โอเคโอ้ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่อาจจะเหลือเป็นแถวเลยครับอ่าสุดแล้ว สุดเขตสุดเขตว้ายมาเลยสวัสดีครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ้าวเฮ้ย ปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมกาโลดอนเมกาโลดอนตกใจหมดเลยมามาได้ไงวะเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยมามาได้ไงวะ อุ้ยอุ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์มาเฮลิคอปเตอร์มาโอ้เฮลิคอปเตอร์มาเฮลิคอปเตอร์มาโอ้ยโดนปั่นโดนปั่นว่ายว่ายว่ายเฮ้ยมาเทว้าวพังเลยครับเวทเฟ่ไปต่อลงน้ำครับ จระเข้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 มาแล้วครับจระเข้มาแล้วจระเข้มาแล้วครับ โอ้ยโกลันแล้ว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 ระเบิดเรือปัง ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้โกลันอยู่ครับไปแล้ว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 ปังระเบิดห้าล้านครับตอนนี้ห้าล้านแล้วครับ ไม่มีอะไรจะหนักเกินไปครับเรือสำเภาก็ระเบิดได้ครับนานไปเลยไปเลยครับไปเลยครับ อะไรครับมาฮูบูอะไรกันครับแถวนี้ไปปั๊บไปครับไปครับไปครับ หลบหน่อยครับสวัสดีครับหลบหน่อยครับหมวกฉลามหมวกฉลามหมวกฉลามก็ตายได้ครับ เอ้ยเอ้ยฮอมาเว้ยฮอมาฮอมาฮอมาครับฮอมาตอนนี้ฮอมาครับ เฮ้ยเรือน้ำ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 ไม่พังเลยครับเรือดำน้ำพังแล้วครับตอนนี้ ไม่มีใครที่คิดจะสู้กับเรือผมได้ครับเรือฉลาม มันจะเป็นฉลามขาวหรือเมกาโลดอนเราก็ฆ่าได้นะ เราไม่เคยกลัวใครฉลามค้อนหัวค้อนก็ตายได้ โอเคไปไปไป let's go let's go ไปต่อไปต่อครับไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อครับไปต่อครับ เย่ไปต่อเลย สกอร์เราอยู่ที่ น่าตายแล้วครับอยู่บนอยู่ข้างบนก็ตายได้เหมือนกัน ไม่มีใครเคยรอดนะครับตอนนี้บอกเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ คนหมดคนหมดโลกแล้วตอนนี้ คนหมดโลกแล้วตอนนี้ลงไปข้างล่างเนี่ยมีอะไรมีอะไรให้บ้างเนี่ย โอ้ย เฮ้ยไม่คิดโดนเหรอ ใครขี่ไม่กันโดนวะ พัง เละสิโว้ยรออะไรกันครับไป let's go ระเบิดลูกใหญ่ก็กินได้ครับโว้ย ไปครับไปครับ let's go ครับ let's go ครับไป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  โอเค let's go ไปเลย งาน ไปครับไปครับไปครับกินครับกินเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆครับ กินกว่าคนจะหมดโลกเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ นกท้อกินได้เหมือนกันครับ แม่งหมดละ ว้าเจอแล้ว Big Daddy หาตั้งนานนะตอนนี้ พ่อลูกพ่อลูกพ่อลูกเจอ Big Daddy แล้ว เฮ้ยเอออะไรวะอะไรวะระเบิดระเบิด เมื่อกี้อะไรวะ ระเบิดก็กินไป Big Daddy Big Daddy Big Daddy ว้าวตอนนี้ตอนนี้ลงลึกมาถึงเรือใต้ทะเลนะครับตอนนี้โอ้ยโกลันแล้วเหรอ เร็วจุง ไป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  โอ้โหปลาเพียบเลยโอ้โหเป็นเฟ่ปลาทองไม่ใช่ปลาทองโอ้ยโดนกัดโดนกัด สุดแล้วเหรอ โอ้ยโดนกัดโดนกัดโอ้ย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 โดนกัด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  ออกทางไหนวะเนี่ยออกทางไหนวะ ออกทางออกทางออกทางออก อุ้ยอุ้ยจะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว ปลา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 ไม่ปลากินสักตัวเลยปลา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 มาแล้วมาแล้ว ได้เรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ฉลามเรือฉลามขาวครับ เฟดเฟ่ไปเลยครับ ไม่รอช้าครับ เฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะ Big Daddy ไปครับไปครับไปครับ let's go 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 ครับไปเลยครับไปเลยครับตอนนี้ไปเลยครับ พังบึ้ม โอ้โอเค เอาออกไม่ได้ โอ้ยระเบิดเต่า รังเต่าหรือไงวะเนี่ยโอ้โห แหม่โว้ยโว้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  โอ้ โอ้ไก่ระเบิด โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะกับสกอร์ที่ว่าสกอร์แปดล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ยี่สิบเก้า ครับ เย่โอเค วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนกับท่านผู้ชมด้วยนะฮะ แล้วก็พบกันใหม่กับ Hungry Shark part หน้าและเกมอื่นๆ part หน้ากับ channel ของเราได้นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ MAXGAMING ก็คงต้องต้องคงต้องขอลาไปก่อนครับ ฝากไลค์คลิปแล้วก็ subscribe channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไป โอเค ผมไม่ทอดทิ้ง channel แน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ